สาบแล้วไม่ขอรักใครไปปองคิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกน้ำ เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรง กรวดน้ำความขันรักกันชาติเดียวรักเกลียวสวัสดหัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคยชื่นชม เจ็บจำไปนานลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระทมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสาม คนเดียวมีสามหัวใจครอบครองรักปองไม่จริง รักเผื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพา ขอจนดังๆค่ะ รักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสาบานร้ายชีวิตพ้นไปเสียทีไม่มีกรรมเวร อย่าพบอย่าพานฝูงมารผจญต้องทนวิบากรักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสาบานร้ายชีวิตพ้นไปเสียที ไม่มีกรรมเวร ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะเห็นพบมาทุกงานเลยนะคะ ขอเล่าอะไรน่ารักนิดนะคะ พอดีวันไหว้เจ้าอะค่ะ หลานก็ถามอาม่า อาม่าไหว้เจ้าแล้วทำไมยังไม่สดชื่นเลยนะ เนี่ยเห็นอาม่ายังมานั่งหน้าเศร้าอาม่าตอบว่าเจ้าก็ยังไม่กลับไปทุกองค์ไงยังเหลืออีกองค์หนึ่งเอาเหลือองค์ไหนละอาม่าเจ้าหนี้ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณในรางวัลทุกท่านที่มอบให้จะรวบรวมส่งแชร์ต้นเดือนเลยค่ะขอบคุณ